ค่ะ สวัสดีค่ะ อนิสวามุนะคะ
สวัสดีค่ะนายตามมาดอแซ
สวัสดีค่ะ นุริเจดูค่ะ
ก็พวกเรานะคะเป็นนักเรียนชั้นม ห้า จากโรงเรียนสาธิตม ปัตตานีค่ะ ก็คือว่าตอนแรกเป็นวิชาโครงงานก็อาจารย์แนะนำให้เราทำเกี่ยวกับนกอพยพทีนี้เราก็ไปถามอาจารย์ฝึกสอนอาจารย์ฝึกสอนก็ได้แนะนำให้รู้จักกับพี่โก้หลังจากนั้นเราก็ไปเข้าไปคุยกับพี่โก้แล้วก็พี่โก้ก็สอนวิธีต่างๆให้ดูนกค่ะ
ก็พี่โก้จะสอนแบบนกที่ดูง่ายๆก่อน แล้วก็เริ่มไปหานกที่ดูยาก
ก็จะบอกด้วยว่าดูนกตรงไหนอะไรยังไงว่าเออเราที่เราดูนกปกติเราดูที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้
พวกเราก็ยังเป็นมือใหม่ใช่ไหมคะก็คือหนึ่งเราต้องสอบถามจากผู้รู้ก็คือพี่โก้แล้วก็สองเราก็ต้องใช้คู่มือดูนกซึ่งในคู่มือคู่มือดูนกเนี่ยเขาก็จะบอกลักษณะเด่นของนกแต่ละชนิดให้ดูให้ทราบถึงความแตกต่างค่ะ
เหมือนที่ปากใช่ไหม แล้วก็ที่คอด้วย
ถ้าสมมุติว่าปากปากจะจะสั้นๆเล็กๆหนาๆก็จะเป็นพวกนกหัวโต ถ้าสมมติปากยาวยาวแล้วก็โค้งลงนั้นก็จะเป็นอีก๋อย ถ้าตัวใหญ่เหมือนกันแล้วก็ปากยาวแล้วก็โค้งขึ้นนิดๆก็จะเป็นนกปากแอ่นหางลาย ก็ถ้าสมมติว่าปากปานกลางก็จะมีหลายๆชนิดแล้วก็เราต้องดูส่วนอื่นต่อ ก็มีสีด้วยสีตัวของมันอืมแล้วก็มันจะมีสีขาสีของขามันเออแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นนกสีขาวๆเราก็ต้องมาดูอีกว่าปากมันเป็นสีอะไรเพราะว่าสีขาวก็มีหลายๆชนิดนก ยางเปีย มันสวย แล้วก็พอเราถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์มันจะมีเปียออกมามันก็สวย
ชอบนก ก็ชอบก็ชอบทุกตัวเพราะว่าแต่ละตัวมันก็มีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปนะแต่ว่า ถ้า ถ้าชอบก็คือชอบนกที่ดูง่ายๆแล้วกันเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกแบบเออภูมิใจว่าเออเราก็ดูเป็นนะอะไรแบบนี้
เราชอบอีก๋อยเพราะว่าแบบ ปากมันโค้งมันสวย มันดูแบบเสน่ห์มีเสน่ห์
ตอนแรกๆที่เราดูแบบถ้าเกิดดูนกชนิดแบบดูทั่วไปแบบเนี้ยเราก็จะแบบก็รู้สึกเฉยๆไม่รู้สึกอะไรแล้วก็ถ้าดูก็แบบ ก็ก็นกอะไรอ่ะไม่รู้จักอะไรแบบนี้แต่พอเราเหมือนเราได้เข้ามาสัมผัสได้เข้ามารู้จักชนิดของนกแต่ละชนิดแบบ ถึงอ่าลักษณะจุดจุดเด่นของมันหรือว่าการกินการหาอาหารอะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าสนุกมากขึ้นแล้วก็แบบมันจะทำให้เราแบบยังไงมันดูน่าติดตามในการที่จะ เวลาดูนกเนี่ยมันจะทำให้เราแบบสนใจแล้วก็ ก็สนใจอ่ะอืม
แล้วก็ เหมือนกับ สมมุติว่าถ้าเราดูดูนกใช่ไหมตอนแรกๆนั้นเราก็อาจจะยังแบบหมอสมมติเข้ามาในมอใช่ไหมอ่ะก็เออนกนกตัวนี้ตัวนี้เออก็แค่นกตัวหนึ่งแล้วก็ไปยังไม่ได้รู้ว่าเออมันเป็นนกอะไรแบบไหนใช่ไหมแล้วเหมือนกับพอเราไปดูที่ของมันแบบนี้ก็บางคนนั้นก็ทิ้งขยะอะไรแบบนี้ไงเออเหมือนกับไปทำลายที่อยู่ของมันอะไรแบบนี้เออก็แบบก่อนหน้านี้ก็เห็นคนทิ้งขยะเออก็งั้นงั้นก็แบบ เออก็เขาก็ทิ้งกันเยอะอะไรแบบนี้เลยพอพอมาดูตัวนกจริงๆงั้นมันก็มีที่อยู่ของมันเหมือนกันนั้นเออดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปทำลายที่อยู่ของมัน
ที่บ้านย่านอยู่แถวป่าก็ชอบดูนกป่าใช่ไหมก็พอมาดูนกชายเลนนั้นมันก็สวยในอีกมุมมองหนึ่งนั้นเออก็ได้รู้จักนกทั้งนกป่าก็ทั้งนกชายเลนก็แบบ เออรู้สึกมีความสุขเหมือนกันนะ ได้ดูนก
ก็อยากจะให้มาดูนกกันเหมือนกับเหมือนอะไรถ้าเราอยู่แต่ในห้องอะไรนี้มันก็เหมือนกับเป็นพวกทฤษฎีเราก็ยังไม่ได้ปฏิบัติจริงถ้าเราลองลงไปลงพื้นที่แล้วก็ลงไปดูนกเราก็จะได้รู้ว่าเออธรรมชาตินี้นะแล้วก็มีนกอะไรบ้างอยู่รอบรอบตัวเราอะไรแบบนี้เออ
อืมก็ ก็เหมือนว่าการดูนกนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเหมือนเราอยู่ในมอใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดเราว่างๆแบบเนี้ยเออแล้วเราก็มาเข้าร่วมกับกลุ่มburongtaniใช่ไหมอ่ะเราก็จะแบบ คือเหมือนกับว่า มันก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เราแบบสนุกสนานมากขึ้นแล้วก็มีการแบบสร้างฐานความรู้ให้กับเราด้วยเกี่ยวกับเรื่องนกอะไรแบบนี้ค่ะเผื่อว่าบางทีอนาคตต่อไปเราอาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับนกหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับหนูอะก็ถ้าดูนกกันมันก็ดีในแง่หนึ่งก็คือแบบการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมแทนที่เราจะไปเล่นเกมหรือว่าแบบ เล่นเฟซอะไรแบบนี้มันเสียเวลาใช่ไหมคะถ้าเรามาดูนกเออมันก็แบบ ได้ทำให้เรานั้นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ขึ้น ก็ได้ความ
แล้วก็มันได้ประสบการณ์ด้วยอย่างนี้ค่ะ มันอยู่แต่ในห้องก็ยัง ก็ยังไม่ได้อะไรถ้าเราลองลงลงพื้นที่ลงมาดูอะไรแบบนี้แล้วก็ทำให้ได้ประสบการณ์มากขึ้น
ก็ถือว่าการดูนกเนี่ยก็เป็นเหมือนกับห้องเรียนอีกห้องห้องนึงที่แบบช่วยสอนเราอ่าแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับที่แยกว่าเป็นเอ่อเรื่องของนกไปเลยอะไรแบบเนี้ยอืมก็ทำให้เราแบบมีความรู้มากเพิ่มขึ้น